สวัสดีนะครับทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับมามากันที่เพชรเกษมนะครับนี่นะครับคุณลุงเจอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับรายการตามหารักแท้เอ้ยไม่ใช่ตามหาพระแท้นะครับเจอกันครับ ได้คุณลุงอันนี้พ่อเงินปะไม่แน่ใจว่าอันไหน
ใช่ฮะ อันนี้
ถ่ายมา
ที่ผมให้คุณดูเต็มกล่องใช่ไหม
เออ
เพื่อนผมเพิ่งมาแบ่งไปครึ่งหนึ่ง
แล้วคุณลุงไปเจอสมัยก่อนตอนนั้นได้กี่เหรียญ
โอ้โหผมซื้อมาเป็นร้อยอ่ะ
เป็นถุง เป็นเป็นร้อยร้อยเหรียญเลย
ครับ
สุดยอดอ๋อแสดงว่าชุดนี้ไปเอาที่วัดดอนยายหอมมา
โอ้ยตอนนั้น
ยุคเก่าหาข้อมูลตามหนังสืออย่างเดียว เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
คุณลุงเหรียญละสองพันห้าแล้วกันอืม
โอเค
เพราะใจจริงอยากอย่างเหรียญนี้จริงๆอยากซื้อสองพันแต่ยกไปเลยสองพันห้าก็คูณไป
โอเค อืม
หาโมคูณให้หน่อย เดี๋ยวดูก่อนว่าไหนมีราคาบ้าง
อย่าก็ดูไป
มีเยอะเลยครับคุณลุงเตรียมมาเลยก็ได้เดี๋ยวผมดูให้ไปก่อนวัดกลางบางแก้วนี่ก็ไปเหรอ
เยอะครับ ไปครับ
เจอเหรียญเจ้าสัวเหรียญหนึ่งครับ
ก็ผม
เนื้อเงินหลายๆหมื่นเลยแบบนี้
ไปอยู่นครปฐมตั้งหลายปี
อ๋อเหรอ
อืม
อ่าแต่ถ้าบางอันที่ทำบุญเก่าๆมาอย่างเงี้ย
อันนี้ผมไม่เชื่อ อย่างนี้ผมชัวร์เขาก็แลกเราอะไรอย่างเงี้ย
เจอเหรียญเจ้าสัวสองสมัยก่อนคุณลุงไปทำบุญที่วัดกลางบางแก้วแต่ว่าบางอย่างที่ใหม่ๆที่แบบว่าเริ่มเริ่มจะมีอายุแล้วก็เริ่มแบบโดนตีแรกโดนอะไรออกไปเนี่ยก็ก็มีมีเก๊ผสม
ใช่ ผมโดนตีแรกมาเยอะนะ
มีเก๊ผสมเออ
อืมผมโดนตีแรกไปเยอะ
ใช่อันนี้คือก็เป็นแบบจะพูดไงเป็นเรื่องราวที่จริงๆอ่ะของของคนที่เก็บพระบางอย่างใจตีแรกบ้างบางอย่างไปเช่ากับวัดบ้างอะไรบ้างต่างๆก็มีทั้งเก๊ทั้งแท้ผสมกันมาถามว่าวันนี้มาเจอพระแท้ส่วนหนึ่งเจอพระปลอมส่วนหนึ่งได้เช่าอันที่เป็นแท้ๆแล้วก็คุณรู้ก็จะได้รู้ว่าอันไหนที่ไม่ใช่บ้างจะได้ไม่หลงทางแล้ว
อ่าฮะ
ใช่ผมถึงบอกว่าโอกาสที่มันจะเหมือนจะเจออย่างเงี้ยส่งมาชุดหลวงพ่อเงินเนี่ยที่ทำให้เรามาเจอกันเพราะผมดูจากรูปแท้แล้วคุณลุงอันนี้ สิบห้าได้ไหม
เอาสิบแปดแล้วกัน
อ่ะสิบแปดจบ
อืม
หลวงพ่อบุญนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรพิมพ์ปั้มเล็กก็ต้องไปตีก่อนแต่ว่าอย่างเงี้ยก็คือองค์นี้มันได้เต็มสูตรองค์นี้เขาได้เต็มสูตรคือหนึ่ง นะครับพระรุ่นนี้จะมีชาติมีหอระดานและองค์นี้ที่สำคัญก็คือมีจานถามว่าหล่อมาไม่สวยจริงถามว่าองค์นี้หล่อมาไม่ได้ขึ้นแบบชัดเหมือนองค์อื่นๆหรอกแต่องค์นี้ได้เต็มฟอร์มก็คือมีทาชาติมีทาหอระดานเป็นพระยุคต้นๆนะครับแล้วก็มีรอยจานอยู่ที่ตูดก็คือเป็นจานของตัวเทาะมหาพรหมของหลวงปู่เพิ่มท่านจานเอาไว้คุณอาสามองค์นี้สักสองหมื่นแล้วกันเพราะว่าผมขายได้พันปลายสององค์แต่ว่าอันนี้มันสึกหน่อย อันนี้ยี่สิบสองแล้วกันผมสุดละ
เอา
อันนี้ยี่สิบสองจดได้ยี่สิบสอง
อ่าโอเค
อันนี้ยี่สิบแล้วกันไม่เต็มฟอร์ม
เอา
อันนี้นะครับเป็นนก
อืม
สมาธิ แต่ไม่สวยเท่าไหร่ครับซื้อสองหมื่นแล้วกันขายยี่สิบฝาห้าหมื่นแล้วกัน
เพราะความจริงผมมีอยู่ตั้งห้าองค์นะเนี่ย
ขายหมดแล้วเหรอ
ถูกปันไปไม่ได้ขายหรอก
อ๋อ
ผมไม่เคยขายเลยนะ นี่คุณเนี่ยเป็นคนแรกเนี่ย
อันนี้แท้เลยเหรียญเจ้าสัว ครับขอเช่าห้าหมื่นแล้วกัน
เอาเอาก็เอาวะ
ห้าหมื่นจดมาถ้าไม่ข้ามแสนนะผมได้นะเพราะชั่วโมงนี้ตอนนี้ไม่ถึงหรอก ยาก คุณอาเจ็ดหมื่นห้าแล้วกันไม่หรอกน้ำทองคือถ้าข้างหน้าเหมือนข้างหลังนะคุณอาดูก่อนถ้าข้างหน้าเหมือนข้างหลังนะดีเลยไอ้ข้างหลังเหมือนข้างหน้าดีเลยข้างหน้า ข้างหน้าน้ำทองดีข้างหลังโดนเหงื่อเหงื่อหน่อย
อืมดูข้างหน้าอืม
โดนขี้เหงื่อหน่อยเกลือเกลือนิดนึงต่อพระชัยไพรีไปครับ
ขยับอีกหน่อยนะอีกนิดนึง
แปดสิบทั้งทองผมซื้อได้เท่านี้
แปดสิบตั้งทองเอาโอเคให้คุณไป
โอเคพระชัยไพรีพินาศนะครับไม่แกะแต่ว่าพระข้างในข้างนอกข้างในดูง่ายเลยซื้อแปดหมื่นแล้วกันสมัยก่อนองค์นี้นะต้องบอกตรงนะเศรษฐกิจดีๆองค์นี้แสนกว่ามีแน่นอนบอกเลยอย่างที่บอกองค์นี้ก็เป็นพระชัยวัฒน์ไพรีพินาศซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยนักเล่นสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นยอดนิยมของพระหลักพระหล่อทั่วไปอยู่แล้วเป็นพระปีเก้าห้านะครับก็จะมีทั้งที่ผมบอกเคยปีเก้าห้ากับปีเก้าเก้าซึ่งวันนั้นที่ลงในคลิปก่อนหน้านี้จะเป็นปีเก้าเก้าอันนี้เป็นปีเก้าห้าองค์นี้นะครับวันนี้หมดเท่านี้แล้วเนาะนี่นะครับก็เป็นการคุยเจรจานะครับมาดูพระมีมีแท้มีปลอมในวันนี้นะครับกำลังจะโอนตังกันแล้ววันนี้ได้เหรียญเจ้าสัวสองวัดกลางบางแก้วเนื้อเงินนะครับแล้วก็เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมมีรุ่นหกรอบ
ใช่
กับรุ่น สองพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าต่างสภาพกัน นะครับได้พระชัยวัฒน์ไพรีพินาศนะครับเป็นพระหล่อโบราณปีเก้าห้าองค์นี้ค่อนข้างดีด้านหน้าแต่ด้านหลังก็มีผิว drop บ้างนิดนึงพวกนี้เป็นเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับเวลาโดนเหงื่อแล้วก็จะเห็นเนื้อในเป็นเหลืองอมเขียวในลักษณะแบบดังภาพเลย นะครับแล้วก็มี นกนะครับเป็นหลวงพ่อปานขี่นกพิมพ์ นกสมาธินะแบบนี้นะครับก็สวยๆเป็นแสนนะปัจจุบันนกยังไงสวยๆก็ยังขึ้นแสนอยู่แล้วอยู่ที่ฟอร์มพระแต่ละองค์แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายหลายองค์ นะครับซึ่งคุณลุงก็ได้เช่ามาในตั้งแต่อดีตนานมากนะครับแบบนี้องค์สุดท้ายที่ได้มาในวันนี้ก็คือเป็นพระชัยวัฒน์พิมพ์ป้อมเล็กนะครับของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับซึ่งเป็นองค์ที่มีทาชาติและหอระดานอยู่ด้านหลัง นะครับและองค์นี้ได้ได้พิเศษก็คือมีจานนะครับ นี่นะครับ เมื่อสักครู่เราเช่ากันไปแล้วชุดหนึ่งนะครับคุณลุงขึ้นไปที่บ้าน ชุดไหนที่หยิบได้ออกมาซึ่งหลักกว่าเมื่อสักครู่อีกและก็เป็นชุดพระแพงกว่าเมื่อสักครู่อีกก็มาเจอเหรียญเจริญพรไตรมาสนะครับหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดวันนี้
หมายเลขมงคลมากเลยนี่
หมายเลขมงคลมากอันนี้ผมบอกตรงวันนี้ผมต้องเอากลับให้ได้ ครับแล้วก็เป็น พระเลี่ยมทองในสมัยก่อนก็มีทั้งเหรียญอย่างหลวงปู่เต็มเนี่ยบางแค วัดนิมมานรดี
โอ้รู้จักด้วยเหรอ
ครับ
โอ้เก่ง
มีหลายรายการวันนี้บอกตรงเลยว่าก็แปลกใจมีเหรียญหลวงพ่อคงด้วยเชื่อป่ะ เนี่ยไม่ได้เจอกันง่ายๆนะ
คงวัดบางกะพร้อม
วัดบางกระพร้อมนี่สภาพศึกรุ่นแรกสวยๆอันสองล้านนะต้องบอกก่อนอย่างนี้นะก็เป็นพระหลายรายการที่คุณลุงมีนะครับ นี่กิ่งพระพุทธชินสีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าวัดบวรนิเวศนี่นะครับ นี่ก็เพิ่งมาเจอ ตรงนี้โหวันนี้น่าจะโดนอีกหลายแสน นะครับมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับนี่คนบางแคต้องมีอยู่แล้ว เป็นสัญลักษณ์ signature ของที่นี่เลย
อืม
นะครับเป็นเหรียญล้อแม็ก หลวงปู่โต๊ะคุณลุงเอาแสนเท่าไหร่
หนึ่งศูนย์แปดเนี่ยโอ้โหเพราะผมไปซื้อมาแพงองค์นี้บอกตรงนะเอาว่าคุณบอกมาถ้า ถูกฟังแล้วถูกหูผมโอเคให้ไปเลย
แสนสามแล้วกัน
แสนสี่นะ
ผมติดที่พระอะไรวะพระเขาไม่แดงข้างหลัง แต่ข้างหน้าดี
เนี่ยขอสิบสี่แล้วกันองค์นี้
โอเคจัด แสนสี่นะครับ ก็นะครับวันนี้จากที่ตอนแรกกำลังจะกลับคุณลุงบอกว่าเดี๋ยวค้นพระมาเพิ่มให้นะครับซึ่งเป็นตอนแรกมาซื้อเห็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้ายจึงมาซื้อมาเช่าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาถึงก็ดูพระอะไรกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บซื้อกันชุดแรก สองแสนกว่าบาทก็โอเคกะว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วเพราะเดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่อคุณลุงคุยกันมาถูกถูกถูกคอใจนักเลงเหมือนกัน คุยไปคุยมาวันนี้ยกพระออกมาชุดที่สองเป็นพระที่เก่าเก็บไว้สมัยก่อนคุณลุงเป็นนายธนาคารนะครับซึ่งผมได้เช่ามาวันนี้ทั้งหมดเนี่ยยอดทั้งหมดล้านสาม หนึ่งล้านสามแสนบาทคือจ่ายเงินไปแล้วเรียบร้อยคือผมไม่ได้เอาเงินมานั่งนับให้ดูเพราะว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะนะครับก็เลยโอนไปให้เรียบร้อยวันนี้ได้พระกลับเนี่ยหนึ่งถุงพระชุดนี้นะครับจะถูกไลฟ์ใน อี พี ต่อไปที่เป็น live stream เพื่อให้ดูกันว่าเป็นพระอะไรบ้างคลิปนี้คงไม่ได้ตัดให้ดูว่ามีมีอะไรกันบ้างเพราะว่าอาจจะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยได้เช่าเหล้าเก่านะครับได้ได้ซื้อเหล้าเก่าก็จะเป็นพวกอย่างเงี้ยเป็นเฮนเนซี่เฮนเนซี่ก็เป็นขวานหงายนะครับน้ำดำซึ่งฝาไม่ได้เปิดนะครับแต่ว่าตัวเหล้าเนี่ยระเหยออกไปบ้างเนื่องจากด้วยระยะเวลาการเก็บด้วยอะไรต่างๆก็มีราคาที่ลดหย่อนลงไปก็เป็น เอ็ก โอ Hennessy อะไรต่างๆที่เป็นแบรนด์ ยอดนิยมของตัวบันดีที่มีคุณค่านะครับบางท่านอาจจะเก็บไว้ไม่ได้ใช้ก็ลองส่งกันมาดูให้ก็ได้นะครับก็ขอบคุณนะครับคุณลุงที่ให้เหล้าวันนี้มาวันนี้ได้ซื้อเหล้าเก่าแต่บางขวดก็คือแบบว่ายังไม่มีราคาคุณลุงก็ให้มาไป เป็นแบบว่าเหมือนตั้งโชว์อะไรอย่างนี้ต่อนะครับตะกี้ผมก็ได้มอบรูปกวนอูที่ผมให้ไปเพราะว่าวันนี้ถูกถูกใจถูกคอกันรู้จักมิตรภาพดีๆจากโลกออนไลน์ซึ่งไม่ได้จำกัดอายุนะต้องบอกก่อนว่ามิตรภาพจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอายุอย่างผมเป็นเด็กมาเจอคุณลุงผมก็ได้คุยได้อะไรได้แลกเปลี่ยนความคิดได้อะไรต่างๆกันเยอะแยะมากมายนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณลุงมาก เดี๋ยวพบกันใหม่สุขภาพแข็งแรงนะ
ครับผม เรียกผมลุงใหญ่ก็ได้
ลุงใหญ่นะบางแคลุงใหญ่บางแค
อ่า ตอนแถวนี้เรียกผมลุงใหญ่กันนะ
โอเค รู้เรื่องเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ